3นิสัยค่ะที่จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐี คุณรู้ไหมคะว่าคนที่มีชื่อเสียงนะคะที่เป็นเศรษฐีหลายๆคนเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเคล็ดลับของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะ อย่างเช่นโอปราห์วินฟรีนะคะนี่ก็เป็นพิธีกรชื่อดังของโลกเลยนะคะเขาบอกว่าช่วงเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาจะให้เวลากับตัวเองก่อนเป็นอันดับที่1หรือจะเป็นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะเขาออกมาเปิดเผยว่าช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาสำคัญของเขาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนวอร์เรน บัฟเฟตนะคะ หรือจะเป็นอีลอน มัสก์นะคะ ซึ่งคนเหล่านี้เขาจะให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ทีนี้3นิสัยนี้นะคะที่เป็นเศรษฐีนะคะที่เขาทำกัน อันที่1ก็คือว่าเขาจะลงทุนกับตัวเองก่อนนะคะ การลงทุนกับตัวเองเนี่ยก็แบ่งเป็น2อย่างเลย ลงทุนกับการพัฒนาความรู้นะการพัฒนาตัวเองนะคะภายใน ทำให้เขาเนี่ยมีสภาวะอารมณ์ที่ควบคุมได้ ให้คนเข้าใจว่าถ้าวันนี้คุณควบคุมอารมณ์คุณได้ คุณก็ควบคุมการเงินของคุณได้นะคะ เพราะเงินคือพลังงาน เพราะฉะนั้นพลังงานชีวิตของคุณนั้นต้องดีนะคะ การพัฒนาตัวเองภายในนะคะเช่นการอ่านหนังสือ การนั่งเจริญสตินะคะ การพัฒนาการเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้อารมณ์ของคุณหรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยจิตของคุณเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเมื่อเกิดปัญหาหรือว่าเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะทำให้มองทางออกของปัญหามากกว่ามองปัญหาอันนี้ก็จะเป็นนิสัยหนึ่งที่เศรษฐีทำนะคะ แล้วก็ลงทุนแบบที่2ก็คือลงทุนกับสุขภาพตัวเอง วันนี้มีเศรษฐีหลายคนค่ะที่มีเงินเยอะแยะมากมายเลยถึงเชื่อว่าเขาก็อยากที่จะใช้เงินให้คุ้มที่สุดนะคะ ให้อายุยาวนานที่สุด แล้วก็ให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยสุขภาพร่างกายของเขาเนี่ยดีด้วยนะคะ คือใช้เงินด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยให้คนสังเกตว่าเศรษฐีจะลงทุนกับสุขภาพของตัวเองมากๆ อย่างเช่นแอนโทนี โรบินนะคะ คนนี้ก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีนะเขาเป็น บุคคลที่เป็นกูรูนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆ บริษัทหลายร้อยบริษัทเลยนะคะ แล้วก็มีค่าตัวสูงมาก เขาจะให้ความสำคัญกับ สุขภาพของเขาเนี่ยมากๆเลย ช่วงเช้าตื่นเช้าขึ้นมา เขาจะให้ความสำคัญกับการทำสมาธินะคะ การหายใจใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือทำให้จิตกับกายมีความสมดุล หรือจะเป็นการอาบน้ำเย็นนะคะ การออกกำลังกาย เขาให้ความสำคัญมากกับสุขภาพของเขา แล้วก็อีกคนหนึ่งที่หญิงเห็นเลยนะคะนี้เป็น CEO ของ Virgin นะคะ Virgin Airlines ก็เป็นผู้บริหารของสายการบิน Virgin นะคะ ซึ่งคนนี้เขาให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองมากออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็กินอาหารที่ดี เขาจะให้ความสำคัญกับตัวเอง เขาจะโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ คือสิ่งที่ควบคุมได้ง่ายมากกว่าควบคุมข้างนอก ถ้าเขาควบคุมตัวเองได้แล้ว เขาก็สามารถที่จะควบคุมข้างนอกได้ นิสัยประเภทที่2ของเศรษฐีคือเศรษฐีจะ รู้จัก leverage power หรือว่าใช้คานผันแรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีเศรษฐีคนไหนนะคะที่ไม่รู้จักคานผันแรงเลย หมายความว่าวันนี้เขาจะมีเวลา1วันที่ไม่ใช่แค่24ชั่วโมง เขาจะมีเวลา1วันมากกว่า24ชั่วโมงนะคะมีคำพูดหนึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีนะคะอันดับต้นๆของโลกก็คือเก่งในเรื่องของการลงทุน เขาบอกว่าถ้าคุณยังหาทางทำเงินตอนที่คุณหลับไม่ได้ คุณก็ต้องทำงานไปจนตายนะคะนั่นหมายความว่า เงินเนี่ยเข้าในกระเป๋าคุณ24ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีระบบหรือว่ามีบางอย่างที่ทำงานแทนคุณ ที่ไม่ใช่ตัวคุณทำงานเพียงคนเดียวณปัจจุบันนี้นะคะคานผันแรงเยอะมากนะคะ อย่างเช่นออนไลน์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคานผันแรงวันนี้คลิปวิดีโอก็เป็นเซลแมนนะคะ เป็นหนึ่งในคานผันแรงของคุณนะคะ ถ้าคุณทำคลิปออกมาเพื่อขายนะคะ ก็ทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะในขณะที่คุณนอนหลับอยู่ ที่คุณนอนหลับอยู่คลิปก็จะโปรโมทคุณ โปรโมทบริษัทคุณ โปรโมทสินค้าของคุณ เศรษฐีจะรู้จัก leverage power นะคะหรือคานผันแรง ให้กับตัวเองนะคะ โดยที่แมวตัวเองเนี่ยทำงาน 100% ทั้งหมดเลยนะคะ ข้อที่3คือนิสัยสำคัญของเศรษฐีก็คือว่าเศรษฐีจะใช้ความฉลาดชี้นำความเก่ง ชี้นำความรู้ เมื่อไหร่ที่เรามีปัญญาชี้นำความรู้ของเรา คุณก็สามารถที่จะใช้ความรู้เหล่านี้นะคะ แก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาได้นะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็จะก้าวหน้าเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ คุณอาจจะเคยเห็นคนที่มีความรู้เยอะมากเลย แต่ไม่รู้ว่า จะใช้ความรู้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ยังไงนะคะ หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ย ทำงานได้ยังไงในขณะที่ก็มีรายได้ ความฉลาดหรือว่าตัวปัญญานั่นแหละนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ย คนที่มีความรู้มากๆเนี่ยเห็นโอกาส สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าภูมิคุ้มกันหรือว่าพลังใจของคุณ ถ้าวันนี้ถ้าคุณมีพลังใจที่แข็งแรงนะคะ มีจิตที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ เวลาที่เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความท้าทายในชีวิตเนี่ย ไม่ดาวลงง่ายๆ หรือว่าไม่ป่วยจิต หรือว่าไม่รู้สึกห่อเหี่ยวไหลตกเหล่านี้นะคะ คนที่มีพลังใจเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะใช้ความรู้ที่เขามีนะคะ และจินตนาการที่เขามองเห็นเนี่ยทำให้เขาเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคที่เขากำลังเจอได้ มองหา ทางออกของปัญหา คนเหล่านี้เขาจะเห็นโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเสมอ อันนี้คือคนที่ ใช้ปัญญานะคะ หรือว่าใช้ความฉลาด ชี้นำความรู้ของเขา โดยอาจจะใช้การตั้งคำถามนะคะ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคหรือว่าปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะสามนิสัยหลักๆนี้เนี่ยเป็นนิสัยของเศรษฐีนะคะ ที่เศรษฐีทุกคนมี วันนี้สิ่งหนึ่งหญิงจะให้ทิปช่วงท้ายนะคะก็คือว่าการที่เราใช้เทคนิค ลมหายใจเป็นเครื่องมือนะคะ เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันของจิตนะคะ หมายความว่าจิตของคุณเนี่ยมีกำลังในขณะที่อาจจะเจอความท้าทายในชีวิตนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมองหาทางออกของปัญหาได้ หรือ ทำให้คุณเกิดปัญญานะคะ หมายความว่าทำให้คุณเห็นโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการใช้ลมหายใจคือการที่ทำให้เรามีสตินั่นเองนะคะทำให้จิตมีสติ เวลาที่เอาจิตมาไว้ที่กายนะคะ ฝึกลมหายใจเป็นเครื่องมือหายใจเข้าแล้วออกรู้สึกตัวที่จุดกระทบของลม ใช้เทคนิคเหล่านี้นะคะ รู้สึกถึงลมหายใจเข้า รู้สึกถึงลมหายใจออกที่โพรงจมูกที่จุดกระทบของลม คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีพลังมากขึ้น กายคุณจะมีความสมดุลมากขึ้น กายคุณก็จะรู้สึกดี จิตคุณก็จะรู้สึกเบานะคะ รู้สึกดีด้วย ให้คนใช้เทคนิคนี้นะคะ คุณภาพของชีวิตเท่ากับคุณภาพของอารมณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอารมณ์ปัจจุบันของคุณดีนะคะ จิตของคุณผ่องใสสดชื่น กายของคุณก็รู้สึกดีเนี่ยหญิงเชื่อว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะคะ คุณจะเห็นโอกาสในวิกฤตที่เกิดขึ้นหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีความสุขค่ะ